ท่านกำลังฟัง Thossaporn's Story Podcast สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thossaporn's Story Podcast นะครับสำหรับ episode นี้ก็เป็น episode ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับที่หนุ่ยจะมาบอกเล่าประสบการณ์ในแต่ละสัปดาห์ผ่าน Thossaporn's Story Podcast ให้ทุกท่านได้รับฟังกันในหลายๆช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็น Spotify Google Podcast แล้วก็ Anchor นะครับแล้วก็ในอีกหลายช่องทางของทาง Podcast นะครับที่ทุกท่านทุกท่านสามารถที่จะเข้ามารับฟังกันได้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะก็มีประเด็นอัปเดตอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับเริ่มจากอุณหภูมิในช่วงนี้นะครับก็ที่โตเกียวก็มีอุณหภูมิค่อนข้างที่จะเย็นนะครับอยู่ประมาณอย่างในปัจจุบันนะเวลาตอนนี้ที่หน่วยอัด Podcast เลยเนี่ยก็ประมาณสิบหกองศานะครับแล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการสวิงของอากาศนะครับตั้งแต่เก้าองศาถึงยี่สิบองศาอะไรประมาณนั้นเลยนะครับก็ทำให้อากาศมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงหนักนะครับแล้วก็หลายคนถ้าหากว่ามีอาการที่เป็นหวัดหรืออะไรนะครับก็อาจจะแบบว่า ต้องทานยากันไว้หรืออะไรอย่างไรนะครับคนที่กำลังจะมาที่ประเทศญี่ปุ่นก็อาจจะต้องแบบพกเตรียมยาจากที่ประเทศไทยมานะครับที่มันอาจจะถูกโฉลกกับร่างกายของเรามากกว่ายาที่เราอาจจะมาหาในประเทศญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ สำหรับในช่วงนี้นะอย่างวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้วันที่ สองพฤศจิกายนแล้วก็วันที่สามพฤศจิกายนเนี่ยก็นับจะจะนับว่าเป็นวันหยุดยาวสี่วันนะครับก็อย่างวันที่สองนี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นถือว่าเป็นวันหยุดหรือเปล่าแต่แน่ๆว่าวันที่สามพฤศจิกายนคือวันวัฒนธรรมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่หลายคนออกไปท่องเที่ยวตามบริเวณสถานที่ต่างๆนะครับไม่แน่ใจว่าตามปฏิทินของทางญี่ปุ่นเองจริงๆเป็นยังไงนะแต่ว่าที่แลบของหน่วยมีวันหยุดดังนี้นะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเขาอาจารย์ก็บอกว่าวันที่สองพฤศจิกายนเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปทำแลบ หรือทำงานอะไรต่างๆได้ตามปกตินะแต่ว่าก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะไม่ได้เข้านะแล้วก็อาจจะพักผ่อนหรือว่าไปเที่ยวกันซะมากกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็คือขึ้นต้นเดือนใหม่นะครับหลังจากที่ ผ่านเดือนที่แล้วนะสัปดาห์ที่แล้วหน่วยก็มีกิจกรรมอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำ monthly meeting นะครับเพราะว่าเป็นสิ้นสุดเดือนใช่ไหมก็จะมีการเอ่อเป็น meeting รายเดือนที่เรียกว่าห่างมาผ่านมายาวนานมากนะครับที่ไม่มี monthly meeting มาเนื่องจากว่าสภาวะที่ไม่ปกติของโคโรนาไวรัสอะไรต่างๆแล้วก็รอบนี้เป็นการกลับมาครั้งแรกที่ทำให้ทุกคนสามารถมาเอ่อ meeting พร้อมกันแล้วก็เจอหน้าเจอกันแบบเจอหน้าเจอตากันแบบออฟไลน์นะฮะแล้วก็ได้แชร์ข้อมูลอะไรต่างๆนะซึ่งหน่วยคิดว่าค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์กับการทำงานวิจัยแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของเอ่อการใช้สารมีความเข้าใจในเรื่องของ mechanism ของงานต่างๆมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ก็หลายท่าน เอ่อหลาย members หลายคนนะครับ สมาชิกหลายคนไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาระดับชั้นไหนเนี่ยก็พยายามที่จะเอ่อสอดแทรกการใช้ในเรื่องของการทำพวก เอ ไอ เอ่อ Machine Learning Neural Network เข้ามาใช้กับงานวิจัยของตัวเองมากขึ้น ซึ่งเรียกว่าเป็นอะไรที่มีความน่าสนใจ แล้วก็น่าจะเป็นสิ่งใหม่นะฮะที่พยายามเอามาปรับใช้กับงานของทางด้านวิศวกรรมเคมี แล้วก็ Specialist ทางด้านการใช้พวกคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่า Supercritical Carbon Dioxide อะไรต่างๆนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับงานวิจัยของหลายๆท่านในอนาคตต่อไปนะครับ คราวนี้ก็ มาพูดถึงช่วงที่ผ่านมากันหน่อยนะ อย่างว่าอย่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นวันฮาโลวีนนะครับ แล้วก็เป็นวัน ลอยกระทงของที่ไทยด้วยนะครับ ก็ ปีนี้ไม่ได้กลับไปลอยกระทงที่บ้านนะครับ ปีที่แล้วหนุ่ยยังได้มีโอกาสกลับไปลอยกระทงที่บ้านนะ เป็นจังหวะที่พอดีพอดีมากเลยปีที่แล้ว เพราะว่าเรากลับไปรับปริญญาด้วยนะครับ แล้วก็ได้ ในช่วงที่กลับไปรับปริญญาก็จะเป็นช่วงจังหวะลอยกระทงพอดีนะ ตอนนั้นก็เลยได้ไปลอยกระทงถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่ เราได้มาเรียนที่โตเกียวเทคแล้วก็ดีนะ แล้วก็ ถึงแม้ว่าปีนี้ไม่ได้ลอยกระทงที่บ้าน แต่ว่าก็ยังแบบมีลอยกระทงออนไลน์อะไรพวกนี้ตามปกตินะครับ แล้วก็ อย่างงานฮาโลวีนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไปร่วมอะไรกับเขาหรอกนะครับ ก็ติดตามดูข่าวอะไรงี้เอาเนาะ ก็คุยกับเพื่อนว่าอ่ะอย่างวันฮาโลวีนจะไปเที่ยวไหน อย่างวันหยุดจะไปเที่ยวไหนเพื่อนๆหลายคนก็มักจะบอกว่าไม่อยากจะไปไหนนะ บาง บางเพื่อนบางคนเนี่ยบ้านเขาอยู่แถวชิบูย่าแถวชินจูกุอะไรตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะใกล้แหล่งกับคนที่พลุกพล่านมากๆนะ แต่เขาก็บอกว่าเนื่องจากว่ารัฐบาลทาง เอ่อ ทางโตเกียวหรือว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็แบบไม่ได้ เอ่อ เขาก็ประกาศอยากจะให้คนโตเกียวอะไรเงี้ยอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย เพราะว่าไม่อยากจะให้ออกมา พื้นที่ชุกชุมกันเยอะนักนะครับ เนื่องจากว่าการระบาดในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมากขึ้นด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีจากที่หนุ่ยดูตามข่าวเนี่ยก็ยังมีคนที่ แต่งคอสเพลย์ แบบเป็นผีเป็นฮาโลวีนอะไรต่างๆเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะจำนวนมากอยู่นะครับ ก็เป็นสีสันเนาะ แต่ว่าถามว่าน้อยกว่าในช่วงระยะเวลาปกติไหมก็คือน้อยกว่า แต่ก็ยังมีคนออกมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ในจุดๆนี้ก็ต้องระวังตัวเองนะ เพราะว่าเอ่อด้วยอุณหภูมิที่มันต่ำลงด้วยนะครับ ทำให้เอ่อร่างกายของคนเราเนี่ยมันมันมีความสามารถที่จะติดเชื้อได้ง่ายด้วย ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดก็ดีนะครับ เป็นไข้หวัดใหญ่ก็ดี หรือว่าจะเป็นตัวโควิด สิบเก้า ก็ดีนะครับ ก็ต้องระมัดระวังกันเนาะ อืม แล้วคราวนี้ก็ ในส่วนของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหนุ่ยไม่ได้ไม่ได้ทำแลบเลยนะฮะเนื่องจากว่าตัวสารเคมีที่หนุ่ยจะต้องใช้เนี่ยมัน มันหมดนะครับ มันไม่มี แล้วอันนี้ก็เลยแบบทำการสั่งไปมันก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักช่วงหนึ่งนะกว่าที่ของจะมาถึงนะครับ แล้วก็เราก็เลยถือโอกาสในการดูงานในส่วนอื่นๆมากกว่าไม่ว่าจะเป็นงานวิเคราะห์หรือว่าจะเป็นในส่วนของการทำพวก neural network อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนทิศทางของงานวิจัยของหน่วยนิดหน่อยนะครับ คราวนี้ก็เลยเราก็เตรียมพวก monthly meeting นะ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยไม่ได้ทำ lab แล้วก็ พอ monthly meeting เสร็จเนี่ย ทุกคนก็ เอ่อดูกันนะว่าบางคนก็จะกลับบ้าน แล้วก็บางคนก็จะไปกินเลี้ยงกันนะ โดยปกติแล้วเนี่ยในทุก monthly meeting เนี่ยเราก็จะมีการไป โนมิไกนะมีการดื่มอะไรพวกนี้กันอยู่แล้วนะครับ ก็ได้ไปกินเลี้ยงกับเพื่อนๆนะ โดยปกติแล้วหน่วยเป็นคนที่ไม่ดื่มไม่ดื่มเหล้าอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ไม่ดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไปกินพวกไปกินเป็นอะไรนะ โค้กซีโร่อะไรพวกนี้แทนนะครับ แล้วก็ เอ่อร้านที่เราเลือกไปกินเนี่ยก็จะเป็นร้านที่ไม่ได้ไกลจากมหาวิทยาลัยมากนะ อยู่ที่ทางจิวเกากะนี่เองนะครับ ก็คือใกล้ๆกับบ้านหน่วยนี่เลยนะครับโดยสามารถที่จะขี่จักรยานไปถึงได้ แล้วก็ไปกินลักษณะเป็นชาบูชาบูนะ ชาบูชาบูเป็นเนื้อหมูแล้วก็เอ่อ เจ้าเท่าที่สังเกตดูเนี่ยตอนที่ไปก็ถือว่าคนไม่ได้เยอะมากนะครับ คนไม่ได้เยอะมากแบบไม่ได้แน่นร้าน แล้วก็ทางร้านเขาก็มีมาตรการในการแบบเอ่อล้างมือนะมีการฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็มีการเช็คอุณหภูมิของทุกๆคนก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะครับ โดยการเข้าไปกินเลี้ยงในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีประมาณ สิบ คนนะสำหรับแลบหน่วยที่ไปกินเลี้ยงนะมีอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไปด้วยหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็ ก็ไป กินกันแล้วก็ไปคุยกันในเรื่องอะไรต่างๆนะก็สลับโหมดการใช้ภาษาอังกฤษทั้งใช้ภาษาญี่ปุ่นด้วยอะไรอย่างนี้ก็เป็นการฝึกฝนนะในทั้งสองด้านทั้งหน่วยตัวหน่วยเองก็ได้ฝึกฝนภาษาญี่ปุ่น ตัวเพื่อนๆก็ได้ฝึกฝนภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนได้คุยในเรื่องของข้อมูลประสบการณ์อะไรกันต่างๆ แล้วก็เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้เนาะก็ เรียกได้ว่าเพื่อนหลายคนนะก็มีมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเอ่อถือว่าเป็นรุ่นน้องเนาะรุ่นน้องเขาก็มีความ expert ทางด้านภาษาอังกฤษประมาณหนึ่งเลยนะเขาก็สามารถสอบ โทอิคได้ เก้าร้อย นะ ต้องยอมรับว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขามีทักษะค่อนข้างที่จะดีนะ และบางคนเนี่ย คือเราอาจจะมองภาพญี่ปุ่นว่าเขาอาจจะพูดภาษาอังกฤษที่ไม่ได้คล่องมากนักนะ แต่ก็มีหลายคนที่สามารถที่จะทำข้อสอบวัด อย่างโทอิคอย่างเงี้ยได้ เก้าร้อย อัพ พอสมควรเลย แล้วก็ เอ่อรุ่นน้องป.ตรีคนนี้เนี่ยทำข้อสอบของ โทเฟิล นะได้มากกว่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปด หรือหนึ่งร้อยสิบ อะไรสักอย่างที่ถ้าหนุ่ยจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าเอ่อตอนนั้นเนี่ยเขาอยากจะไป ที่ไปแลกเปลี่ยนที่ เอ็ม ไอ ที นะในในปกติในเทอมนี้เขาจะต้องไปแลกเปลี่ยนที่ เอ็ม ไอ ที แต่ว่าเนื่องจากว่ามันติดเอ่อโควิดนี่แหละนะครับ ก็เลยไม่สามารถไปได้ นั่นก็ทำให้เขาแบบเหมือนได้ฝึกฝนการพูดการใช้ภาษาอังกฤษนะ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีการ พูดคุยบ่อยนักเนี่ยเขาก็จะมีการลืมการอะไรเงี้ยแต่หนุ่ยคิดว่าการใช้ในการสื่อสารของเขาก็ยังถือว่าอยู่ใน standard ที่เข้าใจได้อะไรเงี้ยนะครับหนุ่ยคิดว่าค่อนข้างโอเคเลย ถ้าหากว่า ยิ่งมีคนแบบนี้เรายิ่งต้องแบบว่าคอยคุย หรือว่าแลกเปลี่ยนอะไรกับเขาเยอะๆนะครับทุกคนถ้าหากว่าแบบสมมุติเราเป็นคนไทยคนเดียวในแลบอะไรเงี้ยถ้าหากว่าเราได้เพื่อนแบบเนี้ยมันจะช่วยเหลือเราได้มากไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบ ภาษาก็ดีหรือว่าเรื่องของการใช้ชีวิตทั่วไปประจำวันในแลบอะไรเงี้ยเราจะมีเรียกว่ามีเพื่อนคุยอะเนาะแล้วก็มีความแฮปปี้ในการที่จะไปทำงานวิจัยอะไรต่างๆที่แลบของเรามากขึ้นเนาะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เอามาแชร์ให้ทุกๆคนฟังกันถ้าถ้าหากว่ามันมีประเด็นอะไรที่แบบน่าสนใจหรือว่าเป็นเป็นประเด็นพูดคุยที่หน่วยคิดว่ามันน่าจะเอามาบอกเล่าให้ทุกคนฟังอาจจะทำเป็นตอนย่อยมาให้ทุกคนได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการบันทึกเป็นสรุปคร่าวๆสำหรับการเอ่อประสบการณ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาของหน่วยนะครับผม ก็ นอกจากเรื่องของการไป กินเลี้ยงเป็นอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยก็ หลังจากงานกินเลี้ยงแล้วเนี่ยมันยัง เหลือวันศุกร์อีกวันหนึ่งนะครับที่ก่อนที่จะถึงวันหยุดเนาะหรือก็ได้เข้าไปที่มหาวิทยาลัยแล้วก็ไปช่วยเพื่อนล้างเครื่องอ่าไปช่วยเพื่อนอินโดนีเซียคนหนึ่งนะครับในการที่จะแบบ แก้ไขเครื่องปัญหาของเครื่องเขานะครับเนื่องจากว่าเครื่องเขามีปัญหาอยู่เนาะ ก็ได้คุยกันในเรื่องของเรื่องของการไปเที่ยวนะในฐานะที่จะเป็นคนต่างชาติด้วยแหละมันก็จะมีเรื่องของช่วงนี้มันก็จะมีเรื่องของส่วนลดนะพวกเอ่อ go to campaign อะไรต่างๆเนาะมันก็จะมีส่วนลดเรื่องที่พักส่วนลดเรื่องของการค่าเดินทางอะไรต่างๆเนาะเพื่อนๆเขาก็แนะนำมาว่าแบบสถานที่ไหนอย่าง ในตอนนี้เขาก็จะแบบไปเดินทางไปที่โทคุอะไรอย่างนี้แล้วก็เขาก็แนะนำในช่วงมกราคมนะเราอาจจะไปดูหิมะที่บริเวณโซนต่างๆซึ่งอันนี้ต้องขออภัยด้วยหน่วยจำชื่อไม่ค่อยได้เพราะว่าแบบเออเรายังไม่ค่อยคุ้นชินนะกับในสถานที่ต่างๆในประเทศญี่ปุ่นเท่าไหร่นะตอนนี้ก็ยังใช้อ่าเรียกว่าอาศัยอยู่ในแบบย่านโตเกียวยังไม่ค่อยไปเที่ยวตรงไหนเพราะว่าเอ่อตอนแรกอะอยากอยากจะมีแพลนไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ยังกลัวในส่วนของโคโรนาไวรัสอยู่นะครับก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสที่จะไปสักทีหนึ่งนะครับแต่ว่าในอนาคตก็คิดว่าน่าจะต้องมีโอกาสไปแน่ๆนะเหลือเวลาอีกประมาณ สี่ ปีเนาะก็จะพยายามหาโอกาสไปนะวันหยุดตอนไหนก็อยากจะไปทันทีนะนอกจากเรื่องการไปเที่ยวแล้วก็ยังคุยกันเรื่องของการทำขนมอ่าการทำขนมเขาก็แบบว่ามีแพลนในการทำบราวนี่ทำเค้กกล้วยหอมอะไรอย่างงี้ที่บ้านนะเขาก็อธิบายว่าแบบเออเขาจะใช้วัสดุอย่างเช่นแอปเปิลมาแทนพวกน้ำตาลอะไรพวกนี้ใช่ไหมคราวนี้ก็เลยได้ไอเดียว่าเออเราก็น่าจะทำบ้างเนาะก็ได้ปรึกษาคุณแม่นะได้ใช้สูตรนะต่างๆถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะดูสูตรขนมต่างๆนะสามารถที่จะเข้าไปดูใน YouTube ของหนุ่ยได้นะครับแล้วก็ดูในหมวดหมู่ของคุณหน่อยคุณหน่อยเบเกอรี่นะครับสอนทำอาหารคาวหวานเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยมีสูตรอาหารของคาวของหวานต่างๆมากมายนะครับคราวนี้เนี่ย ก็ได้ทำออกมานะหนุ่ยก็ได้ใช้ Air Fryer นะเครื่องมืออุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆที่อาจจะยังไม่มีนะก็สามารถไปซื้อได้จากร้านร้อยเยนก็มีนะครับหรือว่าแล้วก็พวกพวกแป้งพวกวัตถุดิบที่มันเป็น ผงโกโก้ช็อกชิพอะไรพวกนี้ที่จริงตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีแล้วก็มันจะมีร้านขายเครื่องเบเกอรี่นะครับที่อยู่ใกล้ๆกันกับซูเปอร์มาร์เก็ตที่หน่วยไปช้อปปิ้งประจำเนี่ยมันก็มีเช่นกันนะเราก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อได้นะเปรียบเทียบราคากันเนี่ยมันก็มีบางอย่างที่ร้านขายเบเกอรี่เนี่ยมันเขาขายได้ถูกกว่าอะไรเงี้ยเราก็จะไปซื้อตรงนั้นอะไรประมาณนี้นะครับก็ได้ทำออกมานะหน่วยก็คิดว่าน่าค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จความสำเร็จประมาณนึงนะก็อร่อยดีนะครับตอนแรกนึกว่าแบบมันจะขมไปไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนแบบรอให้มันหายร้อนแล้วนะก็มีหวานขึ้นมานะก็รู้สึกว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวจะลองอัดคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่ามันเป็นลักษณะประมาณยังไงบ้างนะครับทุกคนก็ลองติดตามกันแล้วกันเนาะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ว่าจะ ว่าจะอัดคลิปอยู่มีอีกคลิปหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อเกรดในปีที่แล้วนะก็ว่าหนึ่งปีผ่านไปเป็นอย่างไรบ้างนะหลังจากที่มีคลิปครึ่งปีผ่านไปเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็คิดว่าน่าจะไม่รอเกรดตัวสุดท้ายแล้วก็จะมาอัดให้เพื่อนๆดูนะแล้วก็ไอ้เกรดตัวสุดท้ายนี้อาจจะไปอัปเดตสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ไหนที่ที่เกรดออกมาเมื่อไหร่นะก็จะมาเล่าให้ฟังผ่านในใน Podcast นี่ละกันนะครับก็รอติดตามกันแล้วกันนะเพราะก็พยายามที่จะอัดออกมาเพื่อบันทึกเอาไว้ให้เพื่อนๆทุกคนได้ รับฟังกันแล้วก็เป็นประสบการณ์กันนะครับ ก็ สำหรับการเดินทางเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆหลายคนก็ได้เข้ามาในประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับในตอนนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้นะครับหลายๆคนก็ผ่านประสบการณ์ในการที่จะรอตรวจนะในสภาวะที่ไม่ปกติแบบนี้มันก็จะมีการ process ต่างๆมี procedure ต่างๆในการเข้าประเทศนะก็ค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ทุกๆคนก็สามารถผ่านกันมาด้วยดีนะยังไม่เจอเคสที่เป็นปัญหาอะไรนะครับตอนนี้ก็หลายๆคนก็กักตัวกันอยู่ในที่โรงแรมนะครับก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับหลายๆท่านก็เอ่อ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมแต่ก็สามารถที่จะออกไปช้อปปิ้งอะไรต่างๆได้นะครับ หลายท่านที่ติดต่อหน่วยเข้ามาเนี่ยมักจะเป็นนักศึกษาที่ศึกษาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยแล้วไม่ว่าจะเป็นปริญญาโทหรือปริญญาเอกนะครับ แล้วก็เอ่อก็ยังมีคนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนสอนภาษานะครับ อันนี้เป็นเคสพิเศษจริงๆนะหลังจากที่ ใน Podcast ตอนที่แล้วเนี่ยหนุ่ยได้บอกไปว่าเรื่องเคสของโรงเรียนสอนภาษาเนี่ยอาจจะอาจจะล่าช้านิดนึงอาจจะแบบยังยังไม่ยังไม่ได้มีข่าวเข้ามาแบบชัดเจนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันก็จะมีข่าวในเรื่องของการเปิดให้ โดยวีซ่าทั่วไปยกเว้นยกเว้นวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้อง ก็ต้องคอยติดตามกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของคนที่มีตัว ซี โอ อี นะครับหรือ Certificate of Eligibility นะครับ ตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่จะเข้ามานะครับ ตั้งแต่ตอนช่วงปลายเดือนตุลาคมแล้วนะครับ หลายท่านก็ได้ มี ticket ตั๋วเครื่องบินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่มี ซี โอ อี นะครับตอนนี้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็ช่วงนี้น่าจะได้ทยอยทยอยเข้ามา แล้วก็ได้มาเรียนที่โรงเรียนสอนภาษาก็ถือว่า เอ่อน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านมากขึ้นนะครับในช่วงนี้แล้วก็ ดูแล้วเนี่ยทางญี่ปุ่นเขาก็พยายามเปิดประเทศมากขึ้น แล้วก็ลดขั้นตอนในการคัดกรองอะไรต่างๆนะอย่างเช่นเดือนพฤศจิกายนเนี้ยก็เริ่ม ใช้แค่ผล พี ซี อาร์ จากสมมุติเราตรวจจากประเทศเราเขาจะมีการตรวจในส่วนของผล พี ซี อาร์ จากประเทศเราอย่างละเอียดนะโดยที่ไม่ต้องมา รอผลตรวจของที่ญี่ปุ่นแล้วนะก็คือในขั้นตอนในการตรวจที่ญี่ปุ่นเช่นกันแบบใช้น้ำลายในการนำไปตรวจอะไรเงี้ยแล้วก็รอผลเนี่ยไม่ต้องมีแล้วก็คิดว่าน่าจะทำให้ขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยในการกักตัว สิบสี่ วันที่โรงแรมต่างๆเนี่ย ก็ยังคงมีอยู่นะครับโดยที่ คิดว่าแต่ละโรงแรมที่เราจองไว้เกี่ยวกับการพักกักตัวเนี่ยเขาน่าจะมีเป็น service อยู่แล้วนะครับในการที่จะแบบรับไปนะเพราะว่าคนที่เดินทางมาแล้วไม่สามารถที่จะใช้รถโดยสารประจำทางได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็น่าจะมี service ตรงนี้ของแต่ละที่นะครับ แต่ว่าอย่างแน่นอนเลยก็คือเราไม่สามารถที่จะพักใน ในเอ่ออย่างเช่นจะพักในหอมหาวิทยาลัยเลยอย่างเงี้ยมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเข้าไปพักแล้วจริงๆแล้วเกิดเป็นเคสว่าเราอะตรวจพบว่าเราเป็นติดโควิดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของค่า จ่ายค่าฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะทำให้ราคาตรงนั้นนะสูงขึ้นมานะถ้าหากว่าเป็นสถานที่เขาไม่ได้รองรับสำหรับกรณีของการกักตัวโดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะแต่อย่างไรก็ดีหนุ่ยคิดว่าคนที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นในช่วงนี้คงมีการเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆกันอยู่แล้วนะครับก็ต้องแจ้งเอาไว้ให้ทราบกันนะจุดๆนี้นะครับในส่วนของคนที่กำลังสมัครนะครับกำลังอยากจะสมัคร IGPA อะไรตอนนี้ก็ตอนนี้เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับก็ใกล้มาแล้วสำหรับการจะปิดหมดเขตรับสมัครนะครับก็ต้องเอ่อเหลือเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้เอ่อทำเอ่อ ให้มันสำเร็จนะครับในส่วนของเอกสารต่างๆก็ต้องรีบแล้วนะครับแล้วก็รีบส่งมานะครับ เอ่อเป็นเอกสาร เอ่อที่เป็นไปรษณีย์นะหรือว่าจะเป็นแพ็กเกจส่งมาที่ทาง Tokyo Tech นะครับถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาในประเทศญี่ปุ่นแล้วแล้วอยากจะแบ่งปันประสบการณ์อะไรกับท่านอื่นๆต่อๆไปนะเผื่อที่จะน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่กำลังจะเดินเข้าเดินทางเข้ามาในประเทศนี้ก็สามารถที่จะ เข้ามาทักพูดคุยกันอาจจะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอใน YouTube ก็ได้หรือว่าอาจจะทักหลังไมค์เข้ามาอยากจะให้หนุ่ยบอกเล่าอะไรกับหลายๆท่านบอกต่ออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทักเข้ามาคุยกันได้นะครับโอเคสำหรับ Podcast นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับในสัปดาห์นี้แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่อยู่ในญี่ปุ่นก็ขอให้มีความสุขในกับการพักผ่อนนะครับกักตัวหรือว่าการในวันหยุดในช่วงนี้นะครับแล้วก็ถ้าสำหรับใครที่อยู่ในประเทศไทยก็ขอให้มีความสุขกับเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมที่เหลือของปี สองพันยี่สิบ นี้ต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ใน Podcast ต่อไปใน YouTube ก็ดีนะครับหรือว่าทางช่องทาง Spotify Google Podcast หรือว่า Anchor นะครับถ้าหากว่าชอบก็ฝากเข้าไปกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยในการทำทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็ Podcast ต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ใน Podcast ใน episode หน้าหรือว่าจะพบกันในวิดีโอใน YouTube ของหนุ่ยก็ได้นะครับใน Nui san in Tokyo นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย